เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้านอน เข้านอนกับลูก นั่งก่อน นั่งก่อนลูก หืม วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยหืม ค่ะ ก็พูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมปีนี้รู้สึกว่า บ้านกุ้งท่วมสองรอบแล้วนะปีเนี้ย นะคะ เดี๋ยวก็ลดเดี๋ยวก็ขึ้น คือดูแล้วสถานการณ์ปีนี้แย่เนาะแย่ขนาดอยู่เยอรมันน้ำก็ยังท่วมนะคะ ท่วมทั้งเมืองแล้วก็ ดินทรุดตึกทรุดลงมานะคะ คือ กุ้งมองว่า กุ้งคิดว่าน่าจะแย่ทุก ทุกทุกที่หรือเปล่าเนาะ ไหนจะสถานการณ์โควิดไหนจะน้ำท่วมเนาะ
ที่บ้านของเสียหายหลายอย่างอยู่ค่ะ เพราะว่าเก็บไม่ทันเนาะ นั่นค่ะ ท่วมไป เกือบจะ ทั้งชั้นเลยนะคะ ชั้นแรกเนาะ นี่ก็โทรคุยกับแม่นะคะว่า น้ำถึงไหนแล้วนะคะ แต่แม่ก็ เปิดให้ดูนะคะว่าน้ำถึงไหนแล้ว แต่ตอน ที่เราคุยกันแม่ก็บอกว่าน้ำเริ่มลดแล้ว ถ้าเกิดว่า ฝน ไม่ตกลงมาแบบ เพิ่มเติมนะคะ มันก็จะลดลง ก็ยังโชคดีว่าวันนี้นะคะ ล่าสุดโทรไปอีกที แม่บอกว่าน้ำลดแล้วนะคะ คือดีใจมากๆเลยเนาะ เพราะว่า มันท่วมสองรอบแล้วอะ ประมาณสองอาทิตย์ก่อน ท่วมแล้วก็ลดไป แล้วตอนเนี้ยก็มาท่วมเท่าเดิมอีกนะคะ ความสูงของน้ำก็ประมาณเท่าๆกันนะคะ คือเราเป็นห่วงครอบครัวมากๆ เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง คือน้ำท่วมใหญ่มากๆ คือแม่ไม่สามารถที่จะอยู่บ้านได้ ต้องออกไปกางเต็นท์นอนกับ พี่สาวนะคะ คือปกติแล้วแม่จะอยู่กับพี่สาวแค่สองคนเนาะ พี่สาวที่แบบ เขาทำงานไม่ได้เพราะเขาเหมือนแบบมีปัญหาทางสมองนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าทำงานไม่ได้เนาะ ก็อยู่ด้วยกันสองคนนะคะ นี่คือสภาพ ถ่ายจากระเบียงบ้านนะคะ นี่เป็นกระชังปลาค่ะ ที่บ้านจะเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไข่นะคะ แล้วก็ปลูกผักไว้กินเนาะ คือเราอยู่กันแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เจอมรสุมแบบนี้คือสัตว์เลี้ยงอะไรนี่แบบว่า คือน่าสงสารมากๆ ไม่มีที่อยู่นะคะ ก็พยายาม พวกเขาพยายามเกาะต้นไม้ เกาะอะไรได้คือต้องเกาะไปก่อนน่ะ ไก่แม่ลูกอ่อนเราก็เอาไว้บนหลังคาบ้านนะคะ ตรงบนหลังคาบ้านชั้นหนึ่งตรงใต้ระเบียงเนาะ คือสงสารพวกสัตว์เลี้ยงมากๆค่ะ ที่บ้านยังมีพวกหมาแมว ลูกหมาลูกแมวอะไรอย่างเงี้ย คือต้องหาที่อยู่ให้พวกเขาวุ่นกันเลยค่ะ ได้แต่ภาวนาว่าฝนจะไม่ตกอีกนะคะ เพราะว่าถ้าตกมาอีกก็ต้องท่วมอีกครั้งแน่ๆเลย วันนี้โทรคุยกับแม่ แม่บอกว่ากำลังล้างบ้านนะคะ แล้วก็หลายๆบ้านน้ำก็ลดลงแล้ว แล้วก็กำลังล้างบ้านกันนะคะ